น่ารักอ่ะแม่ลูกคุยกันแล้วใดๆคือน้องปายบอกว่า มีคนชมบอกนิ้วน้องสวยอะไรอย่างเงี้ยจริงอันนี้จริง นิ้วสวยหูสวยขาจริงๆสวยหมดนะ แม่เบนก็บอกเลยจ้าวิธีทำให้ลูกสวยอ่ะ แต่จมูกเนี่ยมันไม่ได้แม่บอกมันไม่ได้จริงๆ แม่ทำไม่ได้หมอทำได้อย่างเดียว แม่ลูกคุยกันน่ารักอ่ะชอบมากเลยน่ารักน่าเอ็นดู ชอบน้องแทนตัวเองน้องปายอย่างงั้นน้องปายอย่างนี้เนาะ น่ารักจริงๆเลย แทนตัวเองน่ารัก แล้วแบบ ชอบพูดแหย่แม่ฟีลแบบ แหย่แล้วมีความสุข หัวเราะชอบใจอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือแบบมันเป็นความรักที่แบบว่าอะไรนะ มันเห็น คือรักอะแต่แหย่ให้เขาโกรธแหย่ให้เขา ว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มีความสุขอะนึกถึงใครรู้ไหมทุกคนเนี่ยโยงอีกแล้วเนี่ยป้าคนนั้นแกจะว่าไหมเนี่ย ไม่หรอกเนาะ ไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาของป้าเขา คิดถึงธนดลทุกคนที่เวลาแหย่ให้ไปปายว่า แล้วพอปาย ด่าปายว่าหัวเราะชอบใจมีความสุขอะ นี่เหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันเลยไปโอดิโอแหย่แม่ พอแม่ว่า หัวเราะชอบใจมีความสุข เอาทุกดูสิเวลาเขาอยู่กับแม่เขาจะชอบแกล้งแม่แหย่แม่พอแม่ดุแม่ว่าหัวเราะคิกกักคิกกักชอบใจมีความสุขเหมือนกับคนคนนั้นเลยอ่ะ โยงไปหาคนนั้นน่ะโยงไปหาธนดลน่ะ เดี๋ยวป้าแกเดือดร้อนอีก ช่างเถอะเนาะไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาของป้าเขา ปัญหาของป้าข้างบ้าน
ขายขนมดีที่นั่นนะบอกไว้ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนมเนี่ยมันดีอยู่แล้วอ่ะ ขนมอ่ะมัน อร่อยที่สุดในย่านนี้
แม่ต้องไปมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมมาอยู่เขาใหญ่ต้องไปตื่นเช้าทุกวันเลย แล้วคำแม่ก็ชอบผุดขึ้นมาในหัวว่า ตื่นเช้า ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อย เพราะว่า
แม่ แม่นะ
เราไม่ได้อยากจะได้เวียกเราอยากนอนไง
นอนไม่ได้หรอกมันก็ต้องแบบว่าคนเราเนาะประเทศไทยเนาะมันก็ต้องตื่นตาม
ต้องไปถึงประเทศไทยเลยเหรอ
ก็ต้องประเทศไทยมันก็ตื่นตามเวลาไหมตอนกลางวัน
อ่าอ่าอ่า
กลางคืนก็ให้นอนตัวเองชอบนอนกลางคืนไอ้ตัวเองชอบไปหาทำงานกลางคืนแล้วกลางวันนอนแม่เคยบอกหลายเที่ยวแล้วว่า หลับ
แต่ช่วงนี้แบบนอนหลับแซบมากเลยทำงานเหนื่อย
เออมันก็ต้องมีบ้างแหละ มันก็ต้องมีบ้าง มันมีแต่ เที่ยวมีแต่อะไรอ่ะมันไม่ได้คนเรามันก็ต้องมีทำงานทำงานก็ทำงานกลางวันหรืออะไร
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เที่ยวเลยแม่27ยังไปเดินแบบนะ
อยู่ที่ไหนล่ะ
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เป็นท่านลาดพร้าว
เดินอะไรนะพี่กุ้ง
หาซ้อม
ไอ
ใส่อะไรล่ะ
เซ็นทรัล
ไอดอลแฟชั่นวีค
เซ็นทรัลแฟชั่น ไอดอลวิก
ก็ไปหาฝึกดู
เซ็นทรัลไอดอลแฟชั่นวีค
บ้านคนเมืองคน ไม่ได้
เซ็นทรัล
แบบ
ไอดอลแฟชั่นวิก
เริ่มถูกละ ตั้งค่าล็อกไว้
ให้ ตั้งค่าล็อกไว้แบบไหนล่ะเอาละเริ่มแล้วเริ่มจอไม่มีจอบูดบูดบี้บี้แล้ว เก่งเก่งอยู่ตอนนี้
แม่ไม่ฟังเลย
ฟังเรื่องอะไรล่ะ
ก็บอกว่าจะไปเดินแบบ
ก็รู้อยู่แล้วไงแม่ก็บอกแล้วไงว่า
อ๋อไม่ได้เพราะว่าเราขายของมัน
ไปเดินเดินแบบวันที่4แม่ก็บอกว่าน้องปาย ฝึกซ้อมเดินแบบดีๆเด้อ ให้
เนี่ยมีแต่คนชมว่า มีแต่คนชมว่านิ้วมือของใบสวยนะแม่ต้องขอบคุณนะ ที่ไม่ค่อยให้หนูทำงาน
ไม่เกี่ยวกันน้องปาย นิ้วมือเนี่ยจะสวยมือเท้าหู สังเกตไหมหูน้องปายจะสวยเท้าแขนขาน้องปายสวย นี่คนบอกไหม ทั้งนิ้วมือทั้ง
ไม่มี
ขาหู
ไม่มี
เอ้ยแม่ก็ต้องแบบว่า ตอนเช้าก่อนอาบน้ำเอาขามาบิดให้มันตรงๆ มือก็ใช้น้ำ หูก็เหมือนกันไม่ให้มันติด ให้มัน ไม่ให้หูพับไง
ก็เลยเอาอะไรมาดึงหูอย่างนี้เหรอ
ไม่ตึงก็พยายามดึงไง ตอนนั้นน่ะแม่พยายามดึงดั้งน้องปายขึ้นอยู่น้องปายชอบขัดขืนเลยดึงได้แค่นั้นนะ
ดึงจมูกแม่ชอบทำดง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 เป็นไงโตขึ้นมาโด่งเลยหมอทำให้เนี่ย
แม่ มันดึงไม่ขึ้นน้องปายดื้อแม่ก็ดึงขึ้นโดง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 ตอนเช้า มีจมูกแค่นั้นแหละมันดึงได้แค่นั้นนะนอกนั้น
สั่งของวันนี้ส่งวัน
ทางสินค้าวันนี้นะคะที่เราทำนะคะส่งพรุ่งนี้นะคะ
โอ๊ย
สั่งได้สั่งได้
ขายของ
ขึ้นได้เลยค่ะ กล้วยซีนพีนะคะกล้วยซีนพี น่า กล้วย
แต่อะไรก็ช่างใส่ CNP ไว้ก่อนเอามา
อ๋อสวนของเรามีนำเสนอนะจ๊ะอยู่
เอาเหรอ
ใช่เอามาจากสวนของเราเองจ้าเมื่อวานนี้สดๆเลยจ้า กล้วยอันนี้มาจากสวนนี่นะคะเพราะว่าของเรายังไม่ได้เป็นกล้วยหอมจ้ะ เดินแบบอยู่กรุงเทพใช่ไหมน้องปายถ้าว่างเดี๋ยวแม่จะไป
ไปวันที่ 27
27ใช่ไหม เออว่ะ แม่ก็ไม่ได้ไปกรุงเทพมานานเลยนะ ไม่รู้ว่ากรุงเทพเป็นไหนฮะ
โกหก แม่เพิ่งไปเที่ยวมา
แม่ไปเที่ยวมาแม่ก็ไม่ได้ผ่านกรุงเทพนะ ส่วนมากแล้วเออ
เอาเหรอ
มีตั้งแต่ปีที่ผ่านมาที่แม่ลง
แมว
ฮะ
ไม่เอาบ่
แม่ทำอะไร
ตอนนั้นค่ะ
ฮะ
ไข่มดแดง
ใส่มดแดงแม่กินทุกวันละแกงใส่หน่อไม้อยู่เนี่ยน้องไปไปแกงใส่อะไรต้มใส่ปลาเหรอ
แม่บอกลูกขิงเนี่ย
ฮะ
ก็อยู่ที่นี่เขาก็แกงให้ไปกิน
แกงใส่อะไร
ใส่ผักหวาน แต่ตอนนี้เป็นก้อยมดแดงก้อยไข่มดแดง
เออ เออกินเยอะเด้อท้องเสียเด้
ให้ดูอ่ะ
นะ
เป็นของแฟนคลับหรือว่า
กินเยอะไม่ได้ท้องเสียนะกิน
นะครับ
ไม่ใช่ที่เป็น official เป็นบ้าน official แฟนคลับ
ปวด ปั่น
อืม
การสาขาบอกข่าวตกใส่ราคา
ไปแล้วแม่ เจอกัน
โอเค ทำงานทำงานตั้งใจทำงาน
ดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
จ้าเดี๋ยวแม่จะขายของละ